สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินติดถนนเชียงรายเทิงนะฮะ อยู่ที่ บ้านโป่งฮึ้งตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ พื้นที่หนึ่งไร่ล้อมรั้วลวด ล้อมรั้วรอบขอบชิดนะฮะ เป็นรั้วกำแพงถาวรนะฮะลูกค้า เป็นรั้วกำแพงถาวรหน้ากว้างอยู่ที่สิบแปดเมตรนะฮะ หน้ากว้างติดถนนเชียงรายเทิงนะฮะ อยู่ที่สิบแปดเมตร ด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้ายแปลงนะฮะ ด้านซ้ายแปลงมีความลึกอยู่ที่ห้าสิบสี่เมตรนะฮะลูกค้า ส่วนด้านหลังนะฮะ ด้านหลังมีความกว้างอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะฮะ ด้านขวาแปลงนะฮะ มีความลึกอยู่ที่หกสิบสามเมตรนะฮะลูกค้า นี่นะฮะ ติดถนนเป็นเส้นตรงเลยนะฮะ ติดถนนเป็นเส้นตรงเลย ด้านหน้าแปลงติดถนนเป็นเส้นตรง รถเยอะเลยนะฮะลูกค้ารถเยอะมากนะฮะนี่ช่วงเวลาบ่ายสามนะฮะบ่ายสามโมงถนนเส้นนี้ก็จะขยายเป็นสี่เลนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะปีงบประมาณ เห็นอ่าทางเทศบาลนะฮะเขา แจ้งมานะฮะแจ้งทางผู้นำชุมชนนะฮะมาไว้ ว่าจะมีโครงการขยายถนนนะฮะเป็นสี่เลนนะฮะตอนนี้ก็อยู่ถึงบ้านหัวดอยท่าสายนะฮะ มาจาก ถนนสิ้นสุดนะฮะสิ้นสุดโครงการมาอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ ลักษณะแปลงนี้ก็จะเป็นที่เนินนะฮะลูกค้าลักษณะเป็นที่เนินไม่ต้องถมนะฮะ เป็นที่เนินดั้งเดิมเลยนะฮะล้อมรั้ว กำแพงถาวรเป็นที่เรียบร้อยนะฮะด้านในก็ปลูก ปลูกต้นฝรั่งไว้นะฮะลูกค้าปลูกต้นฝรั่งไว้น้ำนี่เปิ่นเอาน้ำอะไรอย่างมาใจครับไอ้นี่
อ่าประปาภูเขาของพื้นบ้านครับ
อ๋อน้ำนี่ก็เดินระบบน้ำไว้หมดแล้วนะฮะมีไฟฟ้าแล้วนะครับเนาะ ไฟฟ้าก็ดึงมาให้หมดแล้วนะฮะลูกค้า ดึงมาให้หมดแล้วน้ำประปาไฟฟ้านะฮะ เข้ามาในพื้นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะ รูปแบบแปลงนะฮะเราจะแนบผัง แนบผังมุมสูงนะฮะไว้ ให้ทุกท่านได้ดูนะฮะรูปแบบแปลงจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ อ่ามีแท้งน้ำนะฮะแท้งน้ำขนาด สองพัน ลิตรนะฮะลูกค้า แถมให้ด้วยนะฮะ ปั๊มน้ำนะฮะ ปั๊มน้ำมีให้นะฮะ นะฮะเขา เอ่อเดินท่อน้ำนะฮะไว้ปลูกพวกต้นฝรั่งพวกนี้นะฮะ ใครที่มีโครงการที่จะสร้างบ้านนะลูกค้าก็สามารถ เอาไม้ผลพวกนี้นะฮะออกได้นะฮะหรือว่าใครที่ยังไม่มีโครงการจะสร้างบ้านนะฮะให้มันเป็นสวนแบบนี้นะฮะ ก็มันยังไม่เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะฮะลูกค้านะ อ่าอันนี้น้ำนะฮะน้ำ
อันนี้จากหมู่บ้านเลย
อันนี้ประปาหมู่บ้านเนาะ อันนี้ประปาหมู่บ้านโดยตรงเลยนะฮะไม่ผ่านปั๊มนะ
ไม่ผ่านปั๊ม
อันนี้คือไม่ผ่านปั๊มแล้วลองดูน้ำที่ผ่านปั๊มหน่อยครับพี่เปิดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้เสียบปลั๊ก
อ๋อไม่ได้เสียบปลั๊กนะฮะ ก็แรงเนาะน้ำแบบ ต่อตรงนี้ก็แรงเนาะ
ครับจากจากหมู่บ้านเลย
ล้อมรั้วกำแพงไว้นะลูกค้า อ่าแค่กำแพงนี้เขาทำใหม่เลยนะลูกค้านะ เขาทำใหม่ๆเลยนะก็หมดไป เกือบสี่แสนกว่าบาทนะลูกค้ากำแพงพวกนี้นะฮะ
ฝั่งฝั่งนู้นดึงดึงสเตย์ ทุกอันเลย
ดึงสเตย์นะฮะดึงสเตย์กัน กันดินทุกทุกมุมแปลงเลยนะฮะลูกค้าทุกมุมเลยนะฮะ ติดถนนหลักเชียงรายเทิงนะฮะติดถนนหลักเชียงรายเทิงค้าขายได้อยู่อาศัยได้หรือว่า ทำหอพักทำบ้านพักรายวันนะฮะโรงแรมรายวันรายชั่วโมงนะฮะลูกค้านะกมที่สิบเอ็ดนะฮะกมที่สิบเอ็ดจากเมืองเชียงรายมานะฮะ กิโลที่เมตรที่สิบเอ็ดห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงสิบเก้ากิโลเมตรนะฮะ ที่ สำนักงานเทศบาลตำบลห้วยสักแค่แปดร้อยเมตรเองนะฮะตลาดสด อ่าโป่งฮึ้งนะฮะเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะฮะ ไปตลาดสดห้วยสักก็ประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตรนะฮะลูกค้า ไม่ต้องถมนะฮะมีรั้วถาวรให้ด้วยนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่า ทักไลน์วสันต์ ดอทไทยแลนด์ นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ